งจัดเจ้าเห็นว่าถ่ายคลิป
เจ้าต้องทายตัวที่สองเอาเจ้าว่าสุกบ่
เอาพนันกันแน่
กูว่าบ่สุกไป
อย่าว่าแต่สุก
ฮอดหยัง
อดอดเคียน
อย่าว่าแต่เคียน
เว้ย
หอดอ่ำ
เว้ยมาเบิดเงียนนั่นอยู่นั่นเงียนสิยึกยึกอย่างนี้แหละนี่
เอาไอ้เจี๊ยดสุกบ่เจ้าว่านี่ไอ้ยับว่าบ่สุก
ไม่
กูว่าบ่สุกว่ะ
ข่อยว่าสุก
บ่สุกก็ได้ซุ้มแม่
อ้าว บ่เจ้าว่าสุก
เอาข่อยว่าสุกเนาะ
นั่งในบ่สุก
เว้ยควรออกกรุบๆปานนี้มึงลองเบิ่งกลัวใหม่แท้ๆวะพุ่นน่ะอายมัน
มากไหมกูว่าเสาเอา
ว่างข้าม
สิกินหอมห่วยแล้วบัดนี้
ฮอดฮอดอันฮอดเข้น
หลายกูว่าหลาย
บักไหล
อย่า
ข่อยว่าสีงามอยู่นี่
อย่าว่าแตะไหลดิ
สีงามอยู่
เป็นไรเหรอ
ผู้ใดสิจับ
อืมช่วงเวลาแห่งการตัดลิบบิน
มีหอนอยู่นี่
เปิดเพลงก่อน เปิดเครื่องเสียงนี่เพื่อความรุนระทึก
โอ้ยเหยียบแห้งเลย
เตืดเตืดเต
คันืเฮาอยากให้มันงามเฮาอย่าปากตอนนี้
ด ได้แล้วไปหาแนวมาจับ เออ
เอาเมียผู้เอาเมียมันต้องมีล่ะคนหนึ่งล่ะว่าเว้ยน่ะมีคิวอะไรก่อน
เอามึงจัดให้กูตัวนี้ กูต้องได้ว่าเราตัวนี้สั่น
ว่าแล้ว
เออกูสิว่าเรา
เว้ย
เลี้ยงอุ้ยหุย
แอป
ยันแล้ว
เออเอ้ยเป็นยังไง
เว้ยพอดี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 
กูว่าแล้ว
สุกบ่
สุกสุก
เสาคักๆละมือนี่
อืม พอดีเลยนี่
มาสุกมาสุก
บ่ปานใดวะ
บัดนี้เนี่ย
บ่
สุกสุกพาเบิ่งข้างในรถก็เห็น
บ่ดักดักมันไฟมันบ่ลงมันก็เลยบ่อันนั้นมันก็เลยถือเพียงเทิง
เออแม่นเอาดินโปะคอนแบบ
ก็สันเฮาเอาเอาเปลี่ยนทาง